สวัสดีครับ ผมต๊อดจาก iphonedroid.net กลับมาพบกันในคลิปนี้นะครับ แน่นอนว่าเรามีไอเทมใหม่นะครับมาแนะนำกันนั่นก็คือ Saramonic Blink Go D1 หรือว่า D1 นั่นเองครับ ซึ่งไมค์ตัวนี้นะครับก็เป็นไมค์ไร้สายที่ออกแบบมานะครับสำหรับการใช้งานร่วมกันกับ iPhone หรือว่า iPad นะครับที่มีพอร์ต Lightning ซึ่งเป็นอีกหนึ่งไอเทมเลยนะครับที่สายคอนเทนต์คุณต้องมีติดตัวไว้เลยครับ เรียกได้ว่าเป็นตัวช่วยที่จะทำให้เราสามารถบันทึกเสียงได้คมชัดมากยิ่งขึ้น ระหว่างการถ่ายทำคลิปนอกสถานที่หรือว่าถ่ายทำในห้องแบบนี้นะครับก็สามารถใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้น ก่อนไปดูนะครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับถ้าใครยังไม่ได้กด แล้วก็กดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยครับ Saramonic Blink Go D1 ตัวนี้นะครับก็จะมีฟีเจอร์หลักก็คือเป็นไมค์ไร้สายนั่นเองครับแล้วก็รองรับการเชื่อมต่อผ่านคลื่น 2.4 GHz เป็นแบบ Dual Channel นะครับรองรับการใช้งานร่วมกันกับอุปกรณ์ iOS นะครับก็คือ iPhone นั่นเองที่มาพร้อมกับพอร์ต Lightning หรือว่าใช้งานร่วมกันกับ iPad ก็ได้เหมือนกันนะครับถ้าเป็นพอร์ต Lightning อุปกรณ์ที่เขาไม่ให้ในกล่องในชุดนี้นะครับก็จะมีตัวส่งเนี่ย1ตัว แล้วก็เป็นตัวรับเนี่ย1ตัวนะครับแล้วก็มี windshield หรือว่าตัวกันลมเนี่ยให้ 1 อันด้วย จะเห็นว่าขนาดตัวไมค์นะครับมีขนาดเล็กมากๆครับแล้วก็สามารถใช้งานเนี่ยได้ง่ายแล้วก็สะดวกเพราะว่ามีขนาดเล็กทำให้เรานะครับสามารถพกพาไปใช้งานตามที่ต่างๆ หรือว่าพกใส่กระเป๋ากางเกงนะครับก็จะง่ายขึ้นด้วย จะเห็นว่าขนาดเนี่ยก็จะมีขนาดเล็กเท่ากับนิ้วมือของเรา แล้วก็น้ำหนักนะครับค่อนข้างเบามากๆ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวรับนะครับเอาไว้เสียบกับตัว iPhone นะครับที่มาพร้อมกับพอร์ต Lightning ซึ่งก็จะมีขนาดเล็กและก็น้ำหนักเบาเช่นเดียวกันทำให้เวลาเราใช้งานร่วมกันกับตัว iPhone เนี่ยก็จะไม่ได้เพิ่มน้ำหนักให้ตัวเครื่อง เวลาเราถ่ายคลิปหรือว่าถ่ายวิดีโอเนี่ยก็จะไม่ได้รู้สึกว่ามันหนักขึ้นนะครับ แล้วก็พอร์ต Type C ตรงนี้นะครับก็จะทำให้เราสามารถชาร์จแบตไปพร้อมๆกับการบันทึกเสียงได้ด้วย ส่วนนี้นะครับก็จะเป็นตัว windshield หรือว่าเอาไว้สำหรับกันลมนะครับเผื่อเราไปถ่ายทำนอกสถานที่นะครับแล้วก็สามารถใช้ตัวนี้นะครับช่วยในการกันเสียงลมได้ อุปกรณ์อื่นๆที่เขามีให้ในกล่องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋านะครับ1ใบก็คือเป็นกระเป๋า Saramonic แบบนี้ แล้วก็ข้างในกระเป๋านะก็จะมีสายชาร์จเป็น Type C เนี่ยมาให้ 1 อัน เอาไว้ชาร์จตัวไมค์นั่นเอง และนี่ก็จะเป็นคู่มือการใช้งานใบรับประกันสินค้า แล้วก็จะมีสติ๊กเกอร์ Saramonic แบบนี้นะครับมาให้ 2 อัน อุปกรณ์ต่างๆทั้งหมดก็จะมีเท่านี้ เรามาพูดถึงในส่วนของการใช้งานกันบ้างครับ ด้วยขนาดที่ตัวไมค์เนี่ยมีขนาดที่เล็กนะครับ ก็จะทำให้เวลาเราพกพาติดตัวเนี่ยคือสะดวกมากๆครับ เวลาใส่กระเป๋ากางเกงนะครับ เวลาไปทริปไปเที่ยว เกิดอยากถ่ายคลิปแล้วบันทึกเสียงพูดขึ้นมาด้วยเนี่ย เราก็สามารถหยิบเจ้าไมค์ Saramonic Blink Go D1 ตัวนี้นะครับ มาเสียบกับตัว iPhone เพื่อใช้งานได้เลย โดยในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นรุ่นสำหรับ iOS ที่มาพร้อมกับพอร์ต Lightning นั่นเองครับ อย่างที่ได้บอกไปแล้วครับว่าสามารถใช้งานร่วมกันกับ iPhone หรือว่า iPad ที่เป็นพอร์ต Lightning ได้หมดเลยครับ แต่ถ้าใครใช้สมาร์ทโฟน Android นะครับที่เป็นพอร์ต USB Type C เนี่ยก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับก็คือ Blink Go U1 นะครับตัวนั้นเนี่ยก็จะมาพร้อมกับพอร์ต USB Type C สามารถใช้งานร่วมกันกับสมาร์ทโฟนที่เป็น Type C ได้เลยครับ การส่งสัญญาณไร้สายของเจ้า microphone ไร้สายตัวนี้นะครับ ก็จะใช้คลื่น 2.4 กิกะเฮิรตซ์แล้วก็ใช้งานง่ายมากๆนะครับ ทุกคนสามารถใช้งานได้เลย เพราะว่าเวลาเรากดเปิดใช้งานที่ตัวไมค์เนี่ย แล้วก็เอาตัวรับสัญญาณนะครับไปเสียบที่ตัว iPhone เนี่ยก็สามารถใช้งานได้เลย ก็คือตัวไมค์กับตัวรับเนี่ยก็จับคู่กันอัตโนมัติ แล้วเรานะครับก็จะใช้ไมค์ไร้สายตัวนี้เนี่ยไปเหน็บที่คอเสื้อหรือว่าเหน็บที่กล้องก็ได้นะครับ เพื่อเริ่มบันทึกเสียงได้เลย เดี๋ยวเรามาลองทดสอบบันทึกเสียงกันดูนะครับ ผมอยากให้ทุกคนได้ลองฟังเวลาเราบันทึกเสียงด้วยไมค์ของ iPhone เอง จะมีเสียงเป็นยังไงนะครับ แล้วก็เมื่อเทียบกับบันทึกเสียงด้วยเจ้า Blink Go D1 ตัวนี้นะครับ เสียงจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปเริ่มทดสอบกันเลยครับ เสียงที่ทุกคนได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับก็เป็นเสียงที่บันทึกจากไมค์ของตัวเครื่อง iPhone เองนะครับลองให้ทุกคนฟังดูครับว่าเสียงเป็นยังไง มีเสียงก้องหรือว่าเสียงรบกวนภายนอกเยอะไหมนะครับ เพื่อจะได้เปรียบเทียบกับเวลาเราบันทึกเสียงกับจากตัว Blink Go D1 และตอนนี้นะครับก็เป็นเสียงที่บันทึกจากไมค์ Saramonic ซึ่งผมจะเหน็บไว้ที่เสื้อประมาณนี้นะครับก็เหมือนกับการบันทึกเสียงทั่วไปปกติ ลองฟังกันดูนะครับว่าเสียงเป็นยังไง มีเสียงรบกวนจากภายนอกเยอะขนาดไหนนะครับลองเทียบกับเมื่อตอนบันทึกจากไมค์ของ iPhone เองนะครับลองฟังแล้วเป็นยังไงสามารถคอมเมนต์บอกกันไว้ได้ครับปกติแล้วนะครับเวลาเราใช้ถ่ายคลิปหรือว่าวิดีโอจากตัว iPhone เนี่ยเราก็จะถือถ่ายประมาณนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าเมื่อกี้คือเราทดสอบดูว่าถ้าเราวางตำแหน่งไมค์เนี่ยในระยะที่เท่ากันนะครับเพื่อทดสอบดูว่าเสียงเป็นยังไงแตกต่างกันมากขนาดไหนนะครับเมื่อกี้ลองฟังกันดูแล้วเป็นยังไงบ้างอย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ด้วยนะครับซึ่งข้อดีของการมีไมค์ไร้สายแบบนี้ไว้ใช้งานนะครับอย่างเช่นเราถ่ายพิธีกรใช่ไหมครับเราถือตัวเครื่องมือถือไว้ตรงนี้ แต่ว่าตัวพิธีกรอยู่ไกลจากตัวเครื่องสมาร์ทโฟนนะครับเราก็สามารถใช้ไมค์ไร้สายตัวนี้เนี่ยเหน็บที่ตัวพิธีกรเพื่อบันทึกเสียงให้คมชัดยิ่งขึ้นได้ อีกหนึ่งข้อดีนะครับของการใช้ไมค์ไร้สายแบบนี้นะครับเวลาเราไปถ่ายทำนอกสถานที่ต่างๆ อย่างเช่นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าสถานที่ต่างๆ เหล่านี้เนี่ยก็จะมีเสียงรบกวนค่อนข้างเยอะทำให้เวลาเราบันทึกเสียงเวลาเราพูดไปด้วยเนี่ยก็จะได้ยินเสียงที่ค่อนข้างเบา เพราะว่ามีเสียงรบกวนเยอะนั่นเองครับแต่ถ้าเราใช้ไมค์แบบนี้นะครับก็จะสามารถบันทึกเสียงพูดของเราเนี่ยได้คมชัดมากยิ่งขึ้นทำให้คลิปของเรานะครับดูเป็นมืออาชีพมากขึ้นตามไปด้วยครับอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับว่าขนาดไมค์เนี่ยคือมีขนาดเล็กมากๆน้ำหนักรวมไม่ถึง 10 กรัมด้วยซ้ำนะครับทำให้ใช้งานได้คล่องตัวหนีบกับปกเสื้อนะครับก็จะทำให้เสื้อเนี่ยไม่เสียทรง ปกปิดก็ง่ายครับไม่ดึงความสนใจเวลาเราใช้ไมค์ตัวนี้ในการถ่ายคลิปครับแล้วก็ตัวรับที่เสียบกับตัวสมาร์ทโฟนเองเนี่ยก็ไม่ทำให้หนักขึ้นเลย เพราะว่าตัวรับก็มีน้ำหนักเบาเช่นเดียวกัน อันนี้น่าถูกใจเวลาใช้งานแน่นอน เจ้าไมค์ไร้สาย Saramonic Blink Go ตัวนี้นะครับก็ยังสามารถเลือกปรับตัดเสียงรบกวนได้ด้วยนะครับ โดยการกดดับเบิลคลิกที่ปุ่มเปิดปิดตรงนี้นะครับ เมื่อเปลี่ยนเป็นโหมดตัดเสียงรบกวนเนี่ยไฟแสดงสถานะของระบบ Blink Go เนี่ยก็จะกระพริบเป็นสีน้ำเงินช้าๆแบบนี้นะครับ เพื่อช่วยตัดเสียงรบกวนรอบข้าง และให้เสียงที่ชัดเจนมากขึ้น ก็จะเหมาะกับการใช้งานนะครับนอกสถานที่ที่มีเสียงรบกวนเยอะๆ เราก็สามารถเลือกเปิดโหมดตัดเสียงรบกวนตัวนี้ได้ ถ้าจะปิดใช้งานโหมดตัดเสียงรบกวนตรงนี้นะครับแล้วก็กดดับเบิลคลิกที่ปุ่มเปิดปิดตรงนี้เหมือนเดิมครับ ตอนนี้นะครับเราก็กำลังทดสอบระบบตัดเสียงรบกวนของเจ้าไมค์ Saramonic Blink Go D1 ตัวนี้อยู่นะครับ ตอนนี้ผมจะปิดระบบตัดเสียงรบกวนไว้ก่อน ทุกคนตอนนี้นะครับลองฟังเสียงดูว่าเสียงรบกวนภายนอกเนี่ยมีเสียงรบกวนเยอะขนาดไหนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็จะมีทั้งเสียงลมเสียงรถ เสียงต่างๆเนี่ยเยอะมากมายเลยครับ เพื่อจะดูว่าถ้าเราไม่เปิดระบบตัดเสียงรบกวนเนี่ยเสียงไมค์ยังคงชัดเจนอยู่ไหมครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้เปิดระบบตัดเสียงรบกวนของเจ้าไมค์ Saramonic Blink Go D1 ตัวนี้แล้วนะครับ ทุกคนลองฟังดูนะครับว่าเสียงรบกวนภายนอกต่างๆ ว่าจะเป็นเสียงลมเสียงรถเนี่ยเข้ามาเยอะขนาดไหนนะครับ ถ้าเทียบกับคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่เราปิดระบบตัดเสียงรบกวนเอาไว้ ลองฟังดูครับว่าระหว่าง 2 คลิปนี้คลิปไหนที่มีเสียงคมชัดมากกว่ากัน การส่งสัญญาณด้วยความถี่ 2.4 กิกะเฮิรตซ์แบบดิจิตอลของ Blink Go ตัวนี้นะครับ สามารถทำระยะได้ไกลสูงสุดถึง 50 เมตรนะครับ ตามสเปคที่เขาบอกไว้ อย่างอันนี้นะครับ พิธีกรเนี่ยก็จะอยู่ห่างจากตัว iPhone ใช่ไหมครับ เราก็ยังสามารถบันทึกเสียงพิธีกรเนี่ยได้คมชัดมากขึ้น โดยการใช้ไมค์ Saramonic Blink Go D1 ตัวนี้ครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับตัวผมเนี่ยก็จะอยู่ห่างจากตัว iPhone ที่ใช้ถ่ายคลิปนะครับค่อนข้างไกลพอสมควรเลยครับ ซึ่งตามสเปคของรุ่นนี้นะครับก็คือเราสามารถบันทึกเสียงจากระยะได้ไกลสูงสุดถึง 50 เมตร ทุกคนลองดูนะครับว่าตอนนี้ผมถอยห่างไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยเสียงยังคมชัดอยู่ไหมนะครับ แล้วก็เสียงรบกวนภายนอกต่างๆเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง ลองฟังกันดูนะครับ แล้วก็คอมเมนต์บอกกันไว้ได้ครับ อีกหนึ่งข้อดีของเจ้าไมค์ไร้สายตัวนี้ที่ผมชอบมากๆเลยนะครับนั่นก็คือเราสามารถชาร์จไฟให้กับตัว iPhone เนี่ยผ่านพอร์ต USB Type C ของตัวรับของไมค์ตัวนี้ได้ครับ ต่อไปนี้เราก็ไม่ต้องหยุดถ่ายคลิปเพื่อชาร์จแบตให้กับ iPhone แล้วนะครับ โดยเฉพาะเวลาเราทำการไลฟ์สดประชุมออนไลน์เราก็สามารถเสียบชาร์จแบตผ่านตัวรับตรงนี้นะครับให้กับ iPhone ไว้ตลอดเวลาได้ ไมค์ตัวนี้นะครับเราสามารถใช้งานได้ยาวนานสูงสุดถึง 10 ชั่วโมงครับ เรียกได้ว่าเหลือๆเพียงพอต่อการใช้งาน 1 ครั้งแน่นอน ทุกคนน่าจะได้เห็นคุณภาพเสียงของเจ้าไมค์ Saramonic Blink Go D1 ตัวนี้กันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาถึงราคากันบ้างว่าแต่ละรุ่นเนี่ยมีราคาเท่าไหร่กันบ้าง Blink Go D1 นะครับก็จะมาพร้อมกับตัวส่งเนี่ย1ตัว ตัวรับ 1 ตัวนะครับราคาอยู่ที่ 2,700 บาท หรือถ้าเป็นเซต D2 เนี่ยก็จะได้ตัวส่งเนี่ย2ตัว ตัวรับ 1 ตัวราคาอยู่ที่ 3,800 บาท แต่ถ้าใครเอาไปใช้งานร่วมกันกับสมาร์ทโฟน Android นะครับที่เป็นพอร์ต USB Type C เนี่ยก็จะมีอีก 1 ตัวเลือกนะครับนั่นก็คือ Blink Go U1 ตัวนั้นเนี่ยก็จะมาพร้อมกับตัวส่ง 1 ตัว ตัวรับ 1 ตัวเหมือนกัน ราคาอยู่ที่ 2,600 บาท แต่ถ้าเป็นเซต Blink Go U2 นะครับก็จะมาพร้อมกับตัวส่งเนี่ย2ตัว ตัวรับ 1 ตัวราคาอยู่ที่ 3,050 บาทสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาไมค์ไร้สายไว้ใช้งานสักตัว แล้วก็กำลังสนใจไมค์รุ่นนี้อยู่นะครับ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับได้ที่ The Digital STM หรือว่า Saramonic Official Store ก็ได้เหมือนกันครับ ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันครับ สวัสดีครับ